สวัสดีค่ะทุกคนตลาดนัดออนไลน์StyleGSB จ้าอยู่กับ พี พี นะคะวันนี้ พี พี มีร้านค้ามานำเสนอค่ะ ชื่อว่าร้านณิชกรข้าวแตนเมืองมีนนะคะ เป็นข้าวแตนที่ทำจากน้ำแตงโมนะคะจะหน้าตาน่าทานขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อณิชกรปิ่นทองค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฉัตรหลวงณัชกร เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ ร้านณิชกรข้าวแตนเมืองมีนหรือวิสาหกิจชุมชนฉัตรหลวงนะคะ มีสินค้าหลักๆก็ก็ก็คือข้าวแตนน้ำแตงโม แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ สินค้าที่เราจำหน่ายดีหรือแม้หรือว่ามีลูกค้าชื่นชอบก็จะเป็นข้าวแตนน้ำแตงโม เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรสชาติเลยค่ะ อย่างเช่นรสดั้งเดิมรสหวานน้ำผึ้งรสโนริสาหร่าย แล้วก็รสต้มยำค่ะ สินค้าเรามีการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ พร้อมทั้งกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ที่ดี ที่ได้รับมาตรฐานจากทางอย.ทุกผลิตภัณฑ์ทุกรสชาติค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านฉัตรหลวงค่ะ ซอยลาดอุทิศ ห้าสิบสี่ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร เราเปิดจำหน่ายตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจในสินค้านะคะ เชิญเลือกซื้อได้ที่ร้านที่มีนบุรีเลยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเราได้นะคะ เพจ Facebook เราคือเพจณิชกรข้าวแตนเมืองมีนหรือหรือเพจ Relight Official หรือจะดูตาม Shopee ได้ค่ะ Shopee แล้วก็เทพช็อป หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หก สี่ สี่ หก หนึ่ง โทรมาสอบถามกันดูก่อนได้ ขอบคุณค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ทางร้านเนี่ยมีผลกระทบเป็นอย่างมาก มียอดขายลดลงจากเดิมที่เคยขายได้หรือว่าจากที่เคยออกไปจำหน่ายตอนนี้ก็มีเฉพาะขายที่ร้านแล้วก็มีการขายผ่านทางออนไลน์ค่ะ อยากจะขอขอบคุณทางธนาคารออมสินที่ได้มาช่วยทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับทางร้านทำให้ลูกค้าได้รู้รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าน่าทานทุกรสชาติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติดั้งเดิมนะคะรสหวานน้ำผึ้งรสโนริสาหร่ายหรือว่ารสต้มยำนะคะแถมยังมีมะม่วงน้ำปลาหวานให้ได้สั่งกันด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมสั่งไปชิมที่บ้านกันได้นะคะสำหรับวันนี้พีพีขอตัวไปสั่งก่อนนะคะน้ำลายไหลเต็มที่แล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม